ด้านหน้าเราตอนนี้นี่คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นที่คุ้มค่าที่สุดนะฮะ และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะฮะ New Xpander HEV นะ แล้วก็ตัวของ New Xpander Cross HEV นะครับ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ด้านหน้าเราตอนนี้นี่คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นที่คุ้มค่าที่สุดนะฮะ นั่นคือตัวของ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น GT นะฮะ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,139,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูตัวนี้กันนะฮะว่ามันตอบโจทย์อย่างไรนะ เพราะว่าราคาเนี่ยดีมากถ้าเทียบกันในกลุ่มของ PPV นะที่เป็นตัวเริ่มต้นตัวนี้ราคาอยู่ในช่วง1ล้าน1และได้ออปชันฟังก์ชันมาเนี่ยดีพอสมควรน่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนเนาะใครที่สนใจในรถ PPV ที่ต้องการความคุ้มค่าเป็นตัวเริ่มต้น มีออปชันฟังก์ชันต่างๆนะที่ให้ความสะดวกสบายเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะรวมถึงเดี๋ยวพาดูไฮไลท์ต่างๆของในบูธ Mitsubishi งาน Motor Expo 2025 ในวันนี้ด้วยนะซึ่งตัวด้านหน้าเราวันนี้ที่บอกไปเนาะเป็นรุ่น GT นะในตัวเริ่มต้นก็คันนี้จะได้เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรดีเซลนะพละกำลังเนี่ย184 แรงม้าแรงบิดเนี่ย430 นิวตันเมตรเครื่องยนต์ตัวนี้การวิ่งดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้อืดซึ่งในตัว Pajero Sport ปกติแล้วการขับขี่เนี่ยจะมีความหนักแน่นนิดนึงใครที่ชอบพวงมาลัยหนักๆหน่อยขับขี่มั่นใจหน่อยจะชอบ feeling การขับขี่ของตัว Pajero Sport คันนี้นะครับซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเคลมมาดีเหมือนกันในรุ่นนี้เคลมมาที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันต่างๆนะครับในรุ่นเริ่มต้นที่เป็นตัว GT เนี่ยคันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังเนาะซึ่งจะไม่มีกล้องรอบคันมาให้แต่ว่าจะมีกล้องด้านหลังตรงนี้มาให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเนี่ย4ตำแหน่งตรงนี้ยังช่วยได้อยู่เพราะว่าตัวรถเนี่ยขนาดใหญ่เนาะเวลาเราใช้งานถอยจอดต่างๆระบบพวกนี้จะช่วยให้เราเนี่ยใช้รถง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งสีตัวถังมี2สีด้วยกันด้านหน้าเราที่มาโชว์เนี่ยคือสีขาวแล้วก็จะมีสีเทาอีก1สีให้เลือกนะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กเนี่ยขนาด18นิ้วมีการติดราวหลังคาสีเงินมาให้แล้วก็ด้านหลังก็เป็น shark fin แล้วด้วยที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับนี่ท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ไฟฟ้านะ เนี่ยเป็น manual แต่ว่ามีการใส่ตัวโช้คตรงนี้มาให้นะแล้วก็พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เก็บของนะตามปกติเลยสไตล์ PPV แต่ว่าเบาะแถว3พับลงไปได้เป็นดึงสลักแล้วก็พับลงไปนะก็จะเรียบเป็นเนื้อเดียวกันเลยซึ่งพื้นที่นั่งแถว3ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะฝั่งขวาเนี่ยจะมีที่วางแก้วน้ำให้2ใบแต่ว่าฝั่งซ้ายตรงนี้จะไม่มีเนาะในส่วนนี้เนี่ยปิดท้ายก็ยังเป็น manual ธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าดีออปชันที่ได้มาเนี่ยเพราะว่าถ้าเทียบกับคู่แข่งนะฮะเขาก็ถือว่ามีราคาที่ดีอยู่เหมือนกันถ้าเทียบกับ Fortuner ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาห่างกันถึง 100,000 บาทเลยเนาะแล้วก็ยังมีพวกออปชันพวกเซ็นเซอร์กล้องมี cruise control พวกนี้มาให้อยู่นะแต่ว่าไม่มี blind spot กับกล้องรอบคันนะฮะเนี่ยด้านข้างนะมิติตัวถังคันนี้อยู่ที่ประมาณ 1,840 มิลลิเมตรนะความยาวเกือบ5 เมตรนะเนี่ยดีไซน์ภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับมาดูภายในกันนะฮะว่าได้อะไรมาบ้างนะเนี่ยที่เห็นเลยอย่างแรกได้เบาะหนังมาด้วยนะคันนี้สัมผัสดูดีเลยนะครับแต่ว่าเบาะคนนั่งตรงนี้จะเป็นปรับ manual แต่คนขับจะได้เบาะปรับไฟฟ้านะ8ทิศทางอันนี้ดีนะครับแล้วก็ตรงพวงมาลัยนะชอบพวงมาลัย Mitsubishi นะสวยดีแล้วก็ Paddle Shift เนี่ยมีมาให้ซึ่งเรื่องของความปลอดภัยที่บอกไปว่ามี Cruise Control แล้วก็ได้มีกล้องตรงนี้ที่เป็นพวกระบบเตือนการชนด้านหน้าต่างๆนะฮะหน้าจอแทนข้อมูลการขับขี่เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เป็นแบบดิจิตอลเนาะขนาด 4.2 นิ้ว ด้านข้าง 2 ฝั่งก็เป็นอนาล็อกอยู่นะฮะแล้วก็หน้าจอกลางตรงนี้ขนาด 8 นิ้วนะฮะเนี่ยมี USB-A มาให้ 2 พอร์ตนะ HDMI 1 นะแล้วก็นี่เลยเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้อันนี้แจ๋วเลยนะฮะโอ้โหใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยสบายนะเจอรถติดๆใส่เบรกโฮใช้งานสบายๆเลยอย่างนี้เนี่ยสัมผัสวัสดุเนาะเนี่ยก็จะเป็น hard นะฮะแต่ก็จะมีจุดที่จับแล้วเป็น soft อยู่กระจกนี่ auto 4 บานเลยนะเนี่ยฟังก์ชัน option เพียงพอเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักเนาะในตัวนี้เนี่ยกระจกก็ตัดแสง manual นะฮะตรงนี้ นี่ด้านบนมีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มีติดไฟมาให้แต่ว่าเป็นไฟเหลืองเนาะตรงนี้นี่ ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับ วัสดุก็จะไม่ใช่ soft นะตรงนี้นี่ เนี่ยก็เป็น hard ธรรมดานะแต่ว่าโดยรวมดูดีนะเนี่ยดีไซน์ต่างๆยังถือว่าใช้ได้เพราะว่าลองเทียบกับเรื่องของราคานะคือราคาเนี่ยเป็นตัวชี้วัดว่ารถคันนี้ดูมีความคุ้มค่าดีกับการใช้งานนะเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ชอบเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วได้เรื่องของความทนในการใช้งานต่างๆนะแล้วก็พื้นที่นั่งแถว2เนี่ยเขาก็จะมีแอร์มาให้นะแอร์จะอยู่ด้านข้างจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าหรือว่าตรงกลางของตัวรถแล้วก็มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำมาให้ครับและอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวของ New Xpander HEV นะแล้วก็ตัวของ New Xpander Cross HEV นะครับก็มีการเพิ่มออปชันมาให้นะฮะซึ่งในตัวของ Xpander HEV เนี่ยจะมาพร้อมกับค่าตัว 939,000 บาทนะครับแล้วก็ตัว Xpander Cross ด้านหน้าเราเนี่ยเดี๋ยวพามาดูตัวนี้ออปชันต่างๆจัดเต็มกว่าครบเครื่องกว่านะราคาค่าตัวเนี่ย 969,000 บาทนะครับมีราคาแตกต่างอยู่ 30,000 บาทแต่ว่าในตัว Cross เนี่ยเราจะได้ตัวของ Blind Spot มาได้กล้องรอบคันมานะครับและในตัวนี้เนี่ยที่เขาปรับโฉมมาใหม่เนี่ยก็จะมีกระจังหน้าใหม่นะฮะด้านท้ายใหม่ล้อลายใหม่แล้วก็เนี่ยถ้าใครอยากได้หลังคาที่เป็นสีดำนะอันนี้จะต้องเพิ่มเงินนะ 15,000 บาทสำหรับหลังคาดำอันนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นรถที่นั่งได้7ที่นั่งเหมือนกันแต่ก็จะคนละแนวกับตัวของ Pajero Sport นะอันนั้นเป็น PPV อันนี้ก็จะมีความนุ่มนวลมากกว่าได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด 1.5 นะฮะอันนี้ก็มีความแตกต่างเนาะในการใช้งาน feeling การขับขี่ก็แตกต่างกัน Pajero นี่ก็เครื่องยนต์ดีเซลขับขี่หนักแน่นตัวนี้นุ่มนวลกว่าขับขี่ง่ายกว่าอันนี้แล้วแต่คนชื่นชอบนะแต่ว่าเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์เหมือนกันนะแล้วเขาก็มีรถกระบะตัวใหม่เหมือนกันนะฮะนี่เป็นกระบะตัวเตี้ยนะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mitsubishi Titan Street นะฮะจะมาพร้อมค่าตัวเนี่ย 649,000 บาท ตัวนี้ก็มีหน้าใหม่นะ แล้วก็มีล้อแม็กเนาะขนาด 17 นิ้ว ก็เน้นสำหรับคนที่ใช้งานทำมาหากินพวกในรถตัวนี้ก็จะเหมาะนะขนของต่างๆ ได้เยอะเป็นเกียร์ manual นะฮะตัวนี้แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยเนี่ยคือเตือนการชนด้านหน้ามาให้ ก็จะ clean clean หน่อยตัวนี้เนี่ยตัวรถก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาด้วย แต่ก็มากับราคาที่จับต้องได้ง่ายนะฮะเนี่ยการลากจูงการขนของต่างๆ ตัวนี้ทำได้จัดเต็มแน่นอน และสุดท้ายนะครับ อันนี้คือตัวของ Mitsubishi X-Force HEV นะครับ ก็เป็นรถที่เปิดตัวมาไม่นานเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นรถไฮไลท์ที่ Mitsubishi เนี่ยดันยอดขายในช่วงนี้นะ ซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วหลายครั้ง ใครอยากดูสามารถไปย้อนดูกันได้นะ มีทั้งไอตัว Ultimate X แล้วก็ตัว Ultimate ธรรมดานะ เรารีวิวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าด้านหน้าเราอันนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะที่เป็นตัว Ignite ราคาเนี่ยย่อมเยาวสุดนะฮะ 899,000 บาท ก็จะมีเรื่องของกล้องรอบคันอะไรพวกนี้ที่หายไป แต่ว่าถ้าไปเล่นในตัวรองท็อปกับตัวท็อปตัวนั้นจะมีออปชันฟังก์ชันที่จัดเต็มเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างตัว Ultimate เนี่ยเราก็ได้กล้องรอบคันมาแล้วได้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมาเหมือนกับในตัวท็อปเลย แต่ว่าในตัวท็อปเนี่ยจะมีชุดตกแต่งที่มากกว่ารวมถึงตัวลำโพงยามาฮ่านะที่เป็นไฮไลท์ในเรื่องของเสียงภายในห้องโดยสารนี่อลังการมากในตัว X-Force ถ้าเป็นตัวท็อปนะ Ultimate X ที่มีการติดตั้งลำโพงยามาฮ่ามาให้นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะที่เราเนี่ยพามาชมกันในบูธของ Mitsubishi นะฮะในงาน Motor Expo 2025 ในครั้งนี้นะ แล้วก็เรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะ ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้เขามีโปรโมชั่นเยอะมาก รวมถึงการรับประกันต่างๆ ของตัวรถนะฮะ ใครสนใจลองมาติดต่อลองมาดูที่บูธของ Mitsubishi กันได้นะ อันนี้เป็นทั้งหมดนะครับในบูธของ Mitsubishi ในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธอะไรกันอีกเนี่ยฝากติดตามมันด้วยนะฮะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ